โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel จัดอันดับสนุกนะครับผม เปิดคลิปมาแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่า ลืมเปิดไมค์วะทุกคนพูดไปลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็เลยต้องมาเล่นใหม่นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมมาสไรเดอร์เบลดหลังจากที่เราได้จัด อันดับไปแล้วนั่นเองนะครับผมเราก็มา รีวิวนะครับผมในส่วนของ เกมนี้นะครับผมในส่วนของเกม มาสไรเดอร์เบลดนะครับผมเป็นเกมของ PS2 เล่น บนโปรแกรม Emulator นั่นเองนะครับผมโอ้โหแบบ อัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> เพิ่งรู้ว่าลืมเปิดไมค์นะโหโอ้โหเกิน เบดคิงฟอร์มนะครับผมเจอกับคาริสนั่นเองนะครับผมนะมา ชึบ นี่นี่จึบจึบ ชึบ ใส่ท่าไปตายนะครับผมนี่ ร่างเบดคิงฟอร์มร่างทองนั่นเองนะครับผมหรือว่าร่างมาสไรเดอร์เบดร่างทอง โรเยอร์สเตทผัดนะครับผม โอเคนะครับผมชนะนะครับผม มา เล่นอีกนะครับผมเพราะว่า <laughs> อัดไป ลืมนะครับผมลืมเปิดไมค์โอ้โห มาดูตัวละครนะครับผมที่ยังไม่ได้ปลดล็อกก็จะมีตัวละครโจ๊กเกอร์แล้วก็ตัวละครที่ใส่หมวกกันน็อกนะครับผมและในส่วนของร่าง King Form นะครับผมก็จะมีเบสแล้วก็คาริสนะครับผมแล้วก็ undead ชั้นสูงนะครับผมก็จะมี 1 2 3 4 ตัว 5 ตัวนะครับผมแล้วก็ undead ทั่วไปนะครับผม แล้วก็จะมีรูปแบบคิงนะครับผมของมาสไรเดอร์เรนเกล รูปแบบเอดรูปแบบเอดนะครับผมของเรนเกลนะครับผมและตัวละครไรเดอร์ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับผม เบด กาเลนคาริสแล้วก็เรนเกลนั่นเองนะครับผมมาเราจะมาเล่นเบดนะครับผม เจอกับ เอาเป็นคิงฟอร์มไปเลยนะครับผมเล่นของสูง สำหรับตัวละครก็จะ มีแบบ ก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่ามีเยอะเหมือนกันนะครับผมตัวละครที่ ยังไม่มีนะครับผม เนื้อเรื่องก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงที่เจอกับ เบดได้ร่างคิงฟอร์มเจอกับคาริสร่าง undead หรือว่าร่างโจ๊กเกอร์ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมอยากให้จะมีคิงฟอร์คิงของ กาลินนะครับผมเป็นด้วงสองแง่มเท่ เท่มากเลยอันเดสตัวนั้นเท่มากว่ะ จุบจุบ ถ้าไม่ตายนะครับผมแจ็คฟอร์มจะจัดการคิงฟอร์มได้หรือเปล่านะครับผมมาดูช็อตนี้กันนะครับผมจะหลีกได้หรือว่าเรียบร้อยนะครับผม แจ็คปะทะคิงนะครับผม มา ต่อเลยครับผมปึ๊บ ชุบโอ้โห ซัดพุ่งเข้าไปแบบนี้เรียบร้อย โอ้โห ไม่โดน ชุบชุบ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าไม่ตาย เอาเป็นท่านี้นะครับผมนะนี่ คิกคือซันดะสลัส ไรติ้งสลัสวิ่งมาแบบนี้แล้วก็โดดนะครับผมตามด้วยไรเดอร์คิกนะครับผมจะเรียบร้อยไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวปิดท้ายด้วยท่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม ท่ามอเตอร์ไซค์มา พุ่งเข้ามาแบบนี้จะโดนหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับผมตายนะครับผม คิงฟอร์ม โดนเบสล่างธรรมดาขี่รถต่ำพุ่งเหยาะนะครับผมเรียบร้อยตาย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็มารีวิวให้ดูนะครับผมว่าเล่นบนมือถือเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นนะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับผมอยู่ใต้คลิปพร้อมโปรแกรม Emulator นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะผมคลิปนี้นะครับผม จัดอันดับสนุกต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย